UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด ไลน์ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ PC ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เคโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมนิจิ คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีรีนั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับการรีวิวตัวแจกฟรีของเดือนนี้นั่นเองนะคือตัวเอ่อเอคุโบะไม่ใช่นะครับ <laughs> มันชื่ออะไรนะนะครับ เป็นพี่สาวของนางเอกนะครับ ชื่ออาโอบะนั่นเองนะครับ เป็นตัวแจกฟรีที่แจกในเดือนนี้นะครับ ทั้งในภารกิจนะครับ ทั้งในรางวัลแล้วก็ทั้งใน stage พิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าพี่เราควรปั้นทำเป็น พี ร้อยดีไหมหรือแบบเราเอาควรเอามาเล่นเอามาปั้นเอาของดีไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้มาแนะนำกันละกันนะครับ ทั้งเซตกีทั้งวิธีปั้นด้วยนั่นเองนะครับเผื่อใครไม่เคยทำเนาะ โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับ ตัวละคร collabo ที่เป็นตัวแจกฟรีเนี่ยนะครับเราจะทำเป็น พี ร้อยกันเอาไว้วิ่งเล่นกันโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าก็ตามนะครับแต่จะมีบางคนที่บางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจปั้นเป็นบางตัว อาจจะเป็นตัดสินใจปั้นเพราะแบบความน่ารักนะครับความเท่หรือความเก่งกาจของตัว collabo ที่เป็นตัวแจกฟรีเนาะบางตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างค่อนข้างดีคือแบบเป็นตัวที่มี damage สอง skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับมี buff heal และซึ่งแบบอ่า collabo ตัวแจกฟรีที่มี buff heal เนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ตัวอะไรอย่างงี้นะครับมี buff อ่าอมตะเนี่ยยังไม่มีนะครับก็มี buff ประมาณนี้เกาะเลือดอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะยังแบบเป็นตัว ranger ที่เป็น skill พื้นฐานที่เวลาเราทำเป็น Ultra Max Hyper Max พี ร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปเล่นได้ใน stage ทั่วๆไปได้นะครับใน stage หลักระดับยากนะครับในตัว stage พิเศษนะครับเพื่อทำ พี ร้อย drop ของเยอะๆเนาะแล้วก็เราสามารถแบบเอาตัวแจกฟรี พี ร้อยของ collabo เนี่ยไปเล่นในด่านหอคอยไม่ใช่หอคอย ในห้องสมุดได้นะครับมันก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยนะครับได้ พี ร้อยนะครับได้ของรางวัลเนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ มาดู skill นิดนึงครับตัวอาโอบะนะครับเป็นธาตุไฟว่องไวแล้วก็ยืนค่อนข้างใกล้เนาะยืนอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็แถวๆข้างหน้าเลยเป็นคล้ายๆแท้งรองเนาะ skill buff ครับตัวนี้ค่อนข้างดีหน่อยนึงนะครับตรงที่ว่ามันมี buff วิ่งเร็วอ่าตรงนี้มี buff วิ่งเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าดีนะในตัวแจกฟรีนะครับทำ พี ร้อยเนาะแล้วก็ใน skill ที่สองครับเป็น damage ลดคนในการโจมตีแล้วก็ลดหลบหลีกอ่ะถือว่าก็เป็นยังดีอยู่นะครับที่มี damage มาถึง ยี่สิบสอง เท่านะครับพร้อมกับ buff วิ่งเร็วด้วย แล้วก็เวลาตายได้คืนแร่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังดีมากๆนะครับก็แนะนำว่าควรจะปั้นนั่นเองนะครับส่วนวิธีปั้นครับปั้นยังไงมาเดี๋ยวเผื่อผู้เล่นใหม่หรือใครเนี่ยอาจจะไม่เคยปั้นตัว พี ร้อยของ collabo มาก่อนนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะเราต้องได้มาก่อนนะครับอ่ะผมจะปั้นให้ดูเลยนะครับเราได้มาก่อนนะครับเป็นตัวร่างแปดดาวปกติเนาะแล้วเราก็เอามาบวกกัน แบบหนึ่งนะผมก็ดองมาเยอะเหมือนกัน อ่ะแล้วก็เอามาบวกสี่ตัวนะครับเอาตัวหลักนะเอาตัวหลักมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็บวกไปอีกสี่นะครับแล้วก็บวกไปเลยมันก็จะกลายเป็นอ่า super master นะครับในขั้นแรกนะ อ่ะเป็น super master เอาอย่างมันยังไม่ max เนาะเดี๋ยวขอแบบบวกตัวนิดนึง อ่ะ max แล้วโอเคนะครับแล้วก็ทำให้มัน max ก่อนครับ max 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 เสร็จปั๊บ อ่าแล้วก็จะอัพข้ามเป็น ultra ไปก่อนนะครับอันนี้คือวิธีทำเลยนะอัพเป็น ultra บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ผมแบบเปลืองวัตถุดิบผมอ่ะผมอัพเป็น hyper ได้ไหมได้ครับแล้วอัพเป็น hyper เป็นแบบ hyper ทุกตัวเลยแล้วก็บวกยี่สิบไปเลยก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมเนี่ยจะใช้เป็น ultra ก่อนนะครับเพราะว่าเอ่อ ไอ ดี ผมเนี่ยมีกำลังในการผลิตวัตถุดิบพวกนี้นะครับอ่ะผมจะอัพไปก่อนเนาะ นี่อัพไปเลยข้ามไปเลยโชว์ก็เป็น ultra เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ทำแบบเนี้ยซ้ำๆนะเราทำแบบเนี้ยอัพแบบเนี้ยซ้ำๆนะครับจนครบทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับย้ำย้ำนะว่าทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวเป็น ultra ทั้งหมดให้ครบยี่สิบเอ็ดตัวนะผมขอแบบโชว์นิดนึงพอดีผมก็ปั้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เกมอ่าเปิดมานะครับในรอบนี้นี่นะครับเราก็อัพมาเลยครับตอนนี้ผมอัพอัพได้มาประมาณประมาณแบบแปดตัวนะครับเพราะว่าเป็นแบบตัวหลักที่เป็นหัวเชื้อเลยหนึ่งแล้วก็อัพอีกเจ็ดตัวมาบวกเข้านะครับทีนี้เราก็พอเราอัพเสร็จปั๊บนี่เห็นไหมเราก็จะเอามาบวกกันนี่นี่ก็ พี สี่สิบห้า แล้วเห็นไหมนะครับคือไม่ต้องทำอะไรเยอะครับแค่ทำแบบเนี้ยวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบบวกยี่สิบตรงนี้นะครับจนกว่ามันจะบวกจนร่าง max นั่นแหละนะครับตรงนี้เนาะเราดูจากตรงนี้ได้นี่แล้วบวกสูงสุดยี่สิบครั้งนะครับมันจะเป็นร่าง max พอมันเป็น ultra max พอเป็น ultra max เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็อัพข้ามขึ้นเป็น hyper ได้เลยนะครับเอออันนี้คือวิธีการทำ พี ร้อยเนาะแล้วก็จะได้ศักยภาพทั้งฝั่งของ ultra แล้วก็ hyper นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ ruby ฟรีห้า ruby ทางล่าง ultra และ hyper ด้วยนะครับทีนี้ถามว่าวัตถุดิบพี่วัตถุดิบพี่จะหาจากไหนเพราะว่าทางฝั่งของ stage พิเศษเนี่ยมันมาจำกัดในแต่ละวันก็นี่เลยครับแล้วก็กดรับได้เลยครับผมอ่าเข้ามาเพื่อผลิตวัตถุดิบเอาไว้เรื่อยๆนี่ผลิตเอาไว้ครับแล้วพอแบบรับหมดปั๊บผมก็ผลิตเอาไว้ต่อนี่ นี่นะครับพอหรือยังอ่ะ มีครบไหมถ้ามีครบเราก็อัพต่อเลยยาวๆเลยดีกว่าฮะเราแค่ทำแบบ ซ้ำๆวนๆไปครับเราแค่ทำแบบซ้ำๆวนๆไปมันมันไม่ได้ยากเลยเนาะแต่มันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะนี่อ่ะอัพต่อเลยเห็นไหม ผมก็รวบรวมมาไว้เยอะหลายๆตัวนะครับวัตถุดิบผม อัพขึ้นไปอัพขึ้นไปอย่างเนี้ยผมก็แบบอันนี้ประมาณวันที่แบบ มาวันที่แบบไม่เท่าไหร่เองนะผมก็จะเป็น พี ร้อยอยู่แล้วนี่ก็จะครึ่งทางแล้วนะครับจะบวกสิบแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นครับประมาณครึ่งเดือนเนาะถ้าใครแบบเป็นเลเวลสูงๆแล้วมีวัตถุดิบเยอะๆนะครับมี พี ร้อยเยอะเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำได้เร็วนะครับอย่างผมเนี่ยก็อันนี้ละไม่ถึงสิบวันก็ได้ละบวกสิบนี่นะ แล้วเราก็อัพเสร็จใช่ไหมแล้วอัพเสร็จปั๊บแล้วก็ไปบวกเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ตัวหลักแล้วก็กลับมาที่แบบตัวหลักตัวหัวเชื้อของเรานะครับว่ามันอยู่ไหน กลับมาที่ตัวหัวเชื้อมาเลย แล้วก็นี่ นี่เห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมล็อกเอาไว้กันลืมเฉยๆนะครับ การลืมขายการลืมย่อย แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่เห็นไหม ง่ายมากๆครับการทำ พี ร้อย collabo นี่ได้ พี ห้าสิบห้า แล้วนะครับกว่าจะบวกครบ ยี่สิบ ตัวเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ จริงๆแล้วมันจะเกินนิดนึงนะครับ มันก็จะกลายเป็น พี ร้อย ปกตินะครับ เราไม่ต้องไปบวกกบเพิ่มอะไรเลยนะครับ เราแค่แบบจับมันมายัดกันอัปเกรดกับจับมายัดอัปเกรดมารวมกันนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะเป็น พี ร้อย ได้นะครับ เมื่อมันเป็นร่าง max แล้วนั่นเองนะครับผมป่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับใน stage พี วี พี กันบ้างนะครับ เอ้ย พี วี พี เล่นไม่ได้ต้องเป็น stage หลักอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าโอ้ ตอนในขณะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ฝนน่าจะตกนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าคลิปไหมอันนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ อ่ะ มาดูกันใน stage ครับ ตัวนี้เนี่ย damage ก็ เท่าๆกับตัวปกติทั่วๆไปนะครับ ก็ไม่ได้แกร่งมากนะครับ ไม่ได้แกร่งมากเลยนะครับ damage ก็แบบพอแบบไปได้นะครับ skill สเกิล buff ก็พอใช้ได้เหมือนกัน นี่ ออกมาจากป้อม buff buff อ่ะไม่ buff เหรอ เอาเอาบะไม่ buff เหรอ นี่กินลูกท้อ buff วิ่งเร็ว นี่เป็นไง damage อ่ะ damage skill เขาไม่กว้างครับประมาณ สองร้อย กว่าๆเนาะก็เป็นตัวแจกฟรีก็ต้องทำใจนะครับ มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เดี๋ยวมันจะเก่งกว่าตัวที่แบบใช้เล่น พี วี พี นี่แน่โจมตี นี่แน่โจมตีฝนก็ตกเรื่อยๆฮะแล้วก็รีวิวไป <laughs> ไม่เป็นไรอะ ตัวนี้เป็น hyper เนาะตัวนี้เป็น hyper ผมไม่ได้อัพนะครับ อันนี้คือผมอัพแยกนะครับ เป็น hyper ตัวหนึ่งเป็น ultra ตัวหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ stage วิ่งมันสามารถเอาไป buff ได้นะครับ ผมก็เลยปั้นเป็น สองตัวนะครับ ใช้ hyper กับ ultra มันก็จะได้ buff เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ใน stage วิ่งคะแนนแล้วก็จะได้คูณเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ผมก็เลยปั้นแยกไปก่อนเนาะ ในเดือนนี้นะ แต่พอข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยผมก็จะเอามารวมกันอยู่ดีนะครับ นี่ถ้าแบบใช้สกงใช้ skill ของเขานะครับ พวกความแม่นยำสกง skill การโครงการข้ามอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวแจกฟรีนะจะไปเอาอะไรกับมันมากนะครับ แค่มันมี damage มี buff ดีๆเนี่ย อันนี้ก็คือสมควรในการแบบปั้นแล้วนะครับ แต่ถ้าอย่างตัวละครอย่างไอตัวเดือนที่แล้วของรอบที่แล้ว collabo นะครับที่เป็นตัวของโตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่นสามเนี่ยนะครับเป็นสายไหวพริบด้วยนะครับแล้วก็ damage สอง skill อย่างนั้นน่ะอันนั้นคือแบบควรปั้นอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ควรแบบห้ามพลาดอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวเดือนนี้มันเป็นสายว่องไวนะครับมันมี buff วิ่งเร็วกับ damage นะครับก็ลองแบบลองอ่าลองตัดสินใจดูนะครับมันไม่มันแบบไปตี อ่าตัว stage พิเศษเนี่ยนะครับมันจะตีป้อมไม่ค่อยแตกนะครับเพราะว่ามันเป็นสายว่องไวอะนะนะครับถ้าเป็นสายไหวพริบเนี่ยมันจะตีแตกง่ายขึ้นนั่นเองนะอ่ะขณะนี้ฝนก็ตกแรงมากยิ่งขึ้นขออภัยด้วยถ้าเสียงฝนเข้านะครับ ไอ้แน่ยิงไป นี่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 อันนี้ยังไม่ใช่ร่าง max นะถ้าร่าง max damage จะเยอะแยะกว่านี้นะครับสำหรับตัวนี้นะเห็นไหมพอมัน buff วิ่งเร็วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวแจกฟรีของเราเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะวิ่งเร็วได้มากขึ้นนะครับแน่นอนว่าตัว Ranger ที่เป็นตัว Ranger collabo พี ร้อยเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับมันมักจะให้ความสามารถแบบความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่อะไรพวกเนี้ยแบบแบบน้อยๆเลยนะครับบางตัวเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างแบบช้าเลยอันอันนี้ถือว่าดีนะปกติเห็นไหม บางตัวเนี่ย collabo มันจะเป็นแบบช้ามากอะไรเงี้ยนะครับ จะแบบท่วงท่าเยอะนะครับ การที่มี buff ความเร็วการโจมตีพวกนี้มาช่วยเนี่ยก็จะทำให้ทีม พี ร้อยของเราเวลาเล่น stage พิเศษ เวลาเล่นแบบเวลาฟาร์มของเนี่ยมันก็จะ boost ให้ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้นโจมตีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะ อืม นะครับควรจะปั้นนะครับตัวนี้นะสมควรจะปั้นเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับตัว พี ร้อยนะครับในตัวนี้ส่วนวิธีการปั้นเนี่ยผมก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับถ้าเราขาดวัตถุดิบเราก็ไปผลิตได้ในห้องทดลองนะครับอัพห้องทดลองเนี่ยให้มัน max ซะแล้วก็ไปอ่าเขาเรียกว่านะไปผลิตในนั้นได้นะครับหรือจะไปหาจาก stage พิเศษก็ได้ครับแนะนำว่าให้ปั้นทุกคนนะครับทุกทีมไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าก็ตามนะครับหรือแบบถ้าใครมีครบสองทีมแล้วไม่ปั้นก็ได้นะครับแต่ไหนๆเกมมันก็แจกมาทั้งทีอ่ะนะครับก็ปั้นเอาไว้เถอะนะครับอย่างน้อยเอาไปไป stage วิ่งได้อย่างน้อยเอาไปเล่นหอคอยได้อะไรเงี้ยยังไม่ใช่หอคอยไอตัวเขาวงกตได้เงี้ยนะครับแค่นี้ก็คือแบบเพียงพอแล้วสำหรับสำหรับตัวฟรีที่เราจะสามารถเอามาใช้เล่นได้นั่นเองนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะตัวแจกฟรีอย่างอาโอบะนะครับพี่สาวของนางเอกนะครับเสียงฝนอาจจะได้ยินแบบชัดเจนดังกว่าเสียงผมไม่ได้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายไปแล้วนะ